สวัสดีท่านอาจารย์ที่ควบคุมนักเรียนที่อยู่ปลายทางทุกท่านนะคะสวัสดีนักเรียนทุกคนแล้วก็สบายดีกับคุณครูแล้วก็นักเรียนที่อยู่ประเทศเพื่อนบ้านเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะเรียนกันต่อในเรื่องของการอ่านและการฟังเพื่อจับใจความสำคัญเรื่อง สุภาษิตโคลงโลกนิตนะคะอ่าดูซิอยู่ในหน้าที่เท่าไหร่ อ่า เนื้อเรื่องจะอยู่ที่หน้าที่สองร้อยสี่สิบเอ็ดสิ้นสุดที่หน้า สองร้อยห้าสิบสี่ นะคะ ในชั่วโมงที่แล้วเราเรียนบทนำเรื่องไปแล้วใช่ไหมคะว่ากล่าวถึงอะไรบ้าง นะทบทวนได้ไหม ทบทวนได้ป่ะ อ่าต้องได้ ทบทวนไม่ได้ไม่ได้ต้องได้ นะคะอ้าว นะคะเดี๋ยวก่อนที่จะไป เรียนในเรื่องนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปทบทวนเนื้อหาของเก่านิดนึงเพื่อให้ปฏิติดประต่อในเรื่องกันแต่ตอนนี้ไปดูที่ผลการเรียนรู้ที่คาดหวังก่อนซิว่าวันนี้นักเรียนต้องทำอะไรได้บ้างนะคะ สำหรับผลการเรียนรู้ที่คาดหวังของเรื่องของเราในวันนี้นะคะการอ่านและการฟังเพื่อจับใจความสำคัญเรื่องสุภาษิตโคลงโลกนิต นะคะมีอะไรบ้างนะนั่นก็คือ นักเรียนสามารถอ่านเนื้อเรื่องเป็นทำนองเสนาะนะคะแล้วก็จับใจความสำคัญของเนื้อเรื่อง ตั้งแต่บทนำถึง บทที่สิบได้วันนี้นะคะบทนำถึงบทที่สิบ เสร็จหรือยังคะ อ่ะทบทวนในเรื่องของเก่านิดนึงในคราวที่แล้วนะคะผู้แต่งเรื่องนี้คือ คือใครคะ อ่านะคะ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเดชาดิศรนะคะ เอ่อ ในเรื่องนี้เขากล่าวถึงพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่อะไหรนักเรียน รัชกาลที่ อ้าวไล่เร็วๆรัชกาลที่หนึ่ง รัชกาลที่สอง อะไรพระบาทสมเด็จพระพุทธ เลิศล่านภาลัยรัชกาลที่สาม พระบาทสมเด็จพระ อ่านั่งเกล้าใจหัวเพราะนั้นได้หรือยังรัชกาลที่อะไร อ่ารัชกาลที่สามบอกว่าทรง อ่า ทรงปฏิสังขรณ์นะคะวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเนี่ยเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ นะคะ แล้วก็มีพระราชประสงค์ที่จะให้จารึก จารึกโครงโลกนิตินี้ลงไว้ในแผ่นศิลา นะคะ ก็จึงโปรดเกล้าให้สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเดชาดิศรนั้นทรง รวบรวมโครงโลกนิติของเก่าแล้วก็เอามาทำไม นำมาชำระแก้ไขใหม่ให้เรียบร้อยให้ประณีตไพเราะนะคะโดยที่ของเก่านั้นคัดลอกต่อๆกันมาอาจจะมีถ้อยคำที่วิปลาสผิดพลาดไปนะคะ เพราะนั้นครั้นสมเด็จกรมพระยาเดชาดิศรทรงชำระแล้วก็เลยโปรดเกล้าให้จารึกไว้ณวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม นะคะโครงโลกนิตินี้ก็เลยแพร่หลายทั้งนั้นมา เอ่อบอกแล้วว่าโครงโลกนิติที่นำให้นักเรียนเรียนนั้นมีเพียง สี่สิบสอง บทจากทั้งหมด ห้าร้อยเก้าสิบสาม บทนะคะอ่ะเดี๋ยวให้นักเรียนดูในอันนี้นิดนึงลักษณะของแผ่นศิลาค่ะ นะแผ่นหินอ่อนนะคะแผ่นหินอ่อนจารึกโครงโลกนิติที่ พระระเบียงวัดพระเชตุพนเห็นไหมคะเขาจะจารึกเอาไว้ในนี้นะคะนี่คือคือลักษณะของ แผ่นหินอ่อนที่มีการจารึกโครงโลกนิติไว้ นะคะแล้วครูก็ได้นักเรียนได้ทำรายงานเกี่ยวกับโครงโลกนิติแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นน่าจะตอบได้นะคะว่าในแต่ละบทนั้นเขากล่าวถึงอะไรบ้าง นะคะ อ้าว ผลงานการประพันธ์มีอะไรบ้าง อ่าได้รับการยกย่องให้เป็นกวีเอก อ่า อ่าหัวข้อต่อไปคือ ที่มาของเรื่องมาจาก อ่าหัวข้อต่อไป จุดประสงค์ในการแต่งเพื่อ อ่าโคลงสี่สุภาพเราเรียนแล้วใช่ไหมคะบทที่ให้ท่องคือบท บทอะไร บทอะไรคะ เออเสียงลือเสียงเล่าอ้างให้ท่องแล้วใช่ไหมอ่า เพราะฉะนั้นเมื่อท่องเสียงลือเสียงเล่าอ้างแล้วเนี่ยก็จะต้องอ่านเนื้อเรื่องเป็น ร้อยกลองได้ด้วยเพราะว่าเป็นโคลงสี่สุภาพเหมือนกัน อ่าแล้วอะไรอีกหัวข้อต่อไป ลักษณะคำประพันธ์แต่งเป็น อ่าหัวข้อต่อไป หมดยัง อ่าหมดแล้วนะคะไม่มีเพลิดเพลินนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ได้นะคะบทนำเรื่อง อ่าในเมื่อบทนำเรื่องได้นะคะเดี๋ยววันนั้นวันนี้เรามาต่อกันในส่วนของเนื้อเรื่องอ่ะนักเรียนดูตั้งแต่ในหน้าที่สองร้อยสี่สิบสาม นะคะ ตัวเลขที่ครูอธิบายไปเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ เลขหนึ่งกับในวงเล็บ เข้าใจนะเลขข้างนอกกับในวงเล็บเลขข้างนอกก็คือบทที่ของ ของเล่มในหนังสือที่เราเรียนใช่ไหมส่วนเลขในวงเล็บคือ อ่าเลขที่คัดมาจากต้นฉบับจำนวนบทที่คัดมาจากต้นฉบับเป็นบทที่เท่าไหร่ นะคะ แต่จะมีอยู่สองบท ที่เขาไม่ได้เขียนตัวเลขเอาไว้ให้เลยใช่เปล่า สองบทแรกเราเรียกว่าอะไรคะสุภลักษณ์ สองบทแรกที่ไม่มีตัวเลขให้เราเรียกว่า เรียกว่าอะไรคะ ทำไมถึงเรียกว่าบทนำ ฮะ เพราะว่าหนูตอบตามเพื่อนค่ะหนูไม่ได้ฟังใช่ไหม อ่านักเรียนจะเห็นว่าสองบทคือบทนำใช่ไหมคะอ่า สองบทนี้เขาจะเกริ่นให้เราทราบความเป็นมาว่าทำไมจึงต้อง เรียนเรื่องโคลงโลกนิตินะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้นักเรียนอ่านพร้อมๆกันก่อนนะคะในบทแรกนะ อ่านเป็นทำนองเสนาะเลยดีไหม อ้าวขึ้นด้วยเสียงลือเสียงเล่าอ้างแล้วต่อด้วยบทนี้หนึ่งสองสาม ดังๆ เร็วดังอีก ดังอีก นักเรียนบางคนไม่รู้เรื่องก็มองในหนังสือใหญ่เลยอยู่ตรงไหนเนี่ยปากก็พูดตาม นะผิดผิดถูกถูกไม่รู้อ้าวขึ้นบทนี้ หนึ่งสองสาม สืบไทย ลงเสียงต่ำค่ะเอาต่อ แสวงยิ่งสิ่งสดับองค์ โอวาท อ่าอ่าบทนี้หมายถึงอะไรดูคำศัพท์ทีละโคเอ่อทีละคำนะคะ นักเรียนก็เพิ่มเติมในหนังสือเรียนไปด้วยดูตั้งแต่คำว่าอันขยม อันขยมตรงนี้หมายถึงอะไรนักเรียน อ่าแปลว่าข้าพเจ้าอันขยมหรืออันขยุมนะคะ อันนี้เป็นคำโบราณหมายถึงตัวฉันหรือข้าพเจ้านะคะ บรมเรศนเรศเรืองนเรศตัวนี้หมายถึง พระราชา นะคะตัวฉัน เป็นอะไรคะ ตัวฉันเป็นอะไร อ่าผู้เป็นเชื้อสายแห่งวงรามาธิบดีก็คือ เป็นเชื้อสายของกษัตริย์นะคะรามวงศ์เห็นไหมคะ พระผ่านแผ่นพระไทยทรงพระไทยแปลว่า พระไทยแปลว่าอะไรพระไทย พระไทยคือแผ่นดินนั่นก็คือ อ่าได้ครองแผ่นดินสืบสันติวงศ์มาเห็นไหมคะสืบไทย นะ แสวงยิ่งสิ่งสดับองค์สดับแปลว่าอะไรคะ สดับตัวนี้แปลว่าอะไร สดับแปลว่า ฟังนะ พยายามที่จะค้นคว้าหรือรวบรวมโครง นะคะ นะเอ่อเอามาสิ่งที่ดีๆเนี่ย นะคะเอามาไว้ให้พวกเราทำไมหวังประชาชนให้อ่านแจ้งคำโครงก็คือหวังให้ ประชาชนได้ทำไม รับรู้ นะได้รู้ได้สืบแนวทางที่ดีไปนะคะอันขยมหรือตัวข้าพเจ้าในที่นี้คือใคร ไม่ใช่คือใครคะ ฮะ คือ อ่ารัชกาลที่สามนะคะต้องการให้เรามีการจารึกโคลงเอาไว้ให้ประชาชนได้ อ่านแล้วก็เพื่อเป็นการสืบแนวทางที่ดีไปนั่นเองนะคะในบทแรกนี้ นะคะ ตรงนี้เข้าใจไหมคะ บันทึกไว้บ้างว่าเนี่ย ฮะ เข้าใจนะ เพราะว่าที่ครูให้นักเรียนทำรายงานไปนั้นครูไม่ได้นักเรียนทำบทนำใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นบทนำทุกคนต้อง รับรู้ตรงกันว่าหมายถึงอย่างนี้นะคะคือเขาต้องการให้เราได้ มีโครงนะที่เป็นบทดีๆเพราะเขาบอกแล้วว่า ลักษณะของสุภาษิตโคลงโลกนิตินั้นจะเป็นเรื่องที่ว่าด้วยธรรมดาของ ของโลก ธรรมดาของโลกแปลว่าอะไร สิ่งที่เป็นธรรมดาของโลกเนี่ย ที่มันย่อมเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาอย่างเช่นการนินทาย่อมเกิดได้ใช่ไหม ใช่ป่ะ การอิจฉากันย่อมเกิดได้ไหม ได้ นะ หรือคนพาลกับ กับคนดีอย่างเงี้ย นะคะ เมื่อมาอยู่ร่วมกันเนี่ย นะต่อให้คนดีสอนเท่าไหร่เนี่ย คนพาลก็ทำไม อาจจะไม่รับรู้ก็ได้ซึ่งมันก็เป็นธรรมดาของโลกใช่ป่ะ หรือในเรื่องอื่นๆมากมายเรื่องของการพูดการคบคนการ ปฏิบัติตนในหลายๆอย่างเลยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะว่าด้วยเรื่องที่เกี่ยวกับธรรมดาโลกเป็นเรื่องธรรมดา นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเจอว่า คือหลายๆคนที่ทำรายงานมาแล้วจะรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในบทแต่ละบทที่เราทำนั้นเป็นเรื่องทำไม เป็นเรื่องของการคบคนเป็นเรื่องของการสอนการปฏิบัติตนอะไรพวกนี้ทั้งนั้นใช่ไหมคะ ก็คือในเรื่องของธรรมดา นะ เพราะฉะนั้นบทนี้ก็คือต้องการให้เราเอาสิ่งที่ดีๆนั้นทำไม เก็บเอาไว้แล้วก็รู้นะคะ อ้าวต่อไปบทที่สอง หนึ่งสองสาม ดังๆค่ะ ไม่เอาเก่าพร้อง สอนจิต กลดังสร้อยสอดคล้อง เวียไว้ ในกันอ้าวดูคันลงแปลว่าอะไร ครรโลงมาจากคำว่าอะไรคะ ครรโลงก็คือโครง นะคะครรโลงคือโครงอ่าใส่ไปด้วย นะคะ โครงบทนี้นะคะ มีมา มีมานานแล้วเออนมนานนะคะ มีแต่โบราณกาลเก่าพร้องก็คือมีมาตั้งแต่ สมัยโบราณแล้วนะคะเป็นสุภาษิตสารสุภาพแปลว่าอะไร สุภาพแปลว่า สุภาพแปลว่าดีงามหรือความเจริญความดีความงาม จดไว้นะเป็นคำศัพท์อาจจะไปสอบได้นะคะ นะเป็นสุภาษิตสารสุภาพตัวนี้แปลว่าดีงามนะคะ อ่ารู้สึกจะผิดนักเรียนเดี๋ยวครูแก้นิดนึงต้องใช้สอเสือ ไม่มีใครบอกเลย นะคะ สุภาพตัวนี้แปลว่าดีงาม นะคะ ต่อไป สารสารหมายถึงอะไร สารหมายถึงอะไรคะ สารตัวนี้หมายถึง เนื้อหาแก่นนะคะ สิทธิ์ในที่นี้หมายถึงยิ้มแย้มอ่ะเพราะฉะนั้นรวมกันแล้วเป็นอะไรเป็นสุภาษิตสารแปลว่าอะไร เป็นสิ่งที่ อ่าเป็นสิ่งที่ดีงามนั่นก็คือโครงที่มีมาแต่โบราณเนี่ยนะคะ เป็นสิ่งที่ ที่ดีงาม นะมีเนื้อหาสาระดีนั่นเองสอนจิตนั่นก็คือ เออเป็นเป็นเป็นโครงที่สอนใจเรา นะคะ กลดังกลดังสร้อยสอดคล้องเวี่ยไว้ในกันกันแปลว่า หู เพราะนั้นบทนี้สรุปรวมแล้วก็คืออะไรนั่นเอง โครงนี้เป็นโครงที่มีเก่าแก่มาตั้งแต่โบราณแล้วนะคะล้วนแต่เป็นภาษิตที่สอนใจในสิ่งที่ดีงามนะคะ ฟังแล้วก็คล้ายกับว่าเหมือนกับกลดั่งสร้อยสอดคล้องก็คือเหมือนกันอะไรคะเหมือนกับได้ใส่สร้อยเอามาประดับไว้ที่ไหน ประดับไว้ที่หูหรือได้ยินแล้วมัน มันรื่นหูเวี่ยไว้ในกันก็คือได้ยินที่หู นะคะมันเป็นสิ่งที่ดีงาม อ่ะสรุปสองบทนำเมื่อกี้กล่าวถึงอะไรบ้าง กล่าวถึงว่า อ่าอยากจะนำบทนี้มาให้นักเรียนได้ ได้ศึกษาแล้วเรียนให้ประชาชนได้อ่านกัน เนื่องจากโครงบทนี้นั้นมีมาตั้งแต่โบราณใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นโครงที่ อ่าดีนะคะ เอ่อเป็นสอนใจนะคะ ก็เลยอยากอยากจะให้ได้ยินเอาไว้ นะคะ ผ่านไหม อ่ะทีนี้เราจะเริ่มขึ้นบทที่หนึ่งของเราแล้ว วันนี้บทที่หนึ่งถึงสิบนะคะ กลุ่มที่ทำไว้บทที่หนึ่งถึงสิบไหนยกมือขึ้น